สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกๆคนนะครับก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมงวดประจำวันที่22นะครับเดือน5 2565นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรมัดรวมสีนอยเช่นเคยมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับแล้วก็ผมก็จะเน้นให้ในนอยที่เด่นให้อีก1นอยหรือ2นอยนะครับผม สำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆมาแค่ตัวเด่นนะครับตัวจับคู่ไม่มานะครับเมื่อวานนี้ถามว่าตัวเด่นมาทั้ง2ตัวเด่นเลยนะครับแต่ว่าจับคู่ไม่โดนนะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมให้เด่น4เด่น0วิ่งรูดที่0ไปนะครับเน้นรอบพิเศษแล้วก็ลอง VIP นะครับ รอบพิเศษนะครับที่เรา เน้นให้นะครับก็มาในเด่น4นะครับ มาในเด่น4ถ้าใครเอา4ไปวิ่งรูดนี้เข้า43นะครับ เน้นไปที่42 45นะครับออก43นะครับพี่ๆนะครับผม ส่วนในรอบปกตินะครับ198กับ30นะครับรอบปกติถ้าใครเอา0ไปวิ่งรูดก็น่าจะเข้าใน30นะครับ0ก็ไม่ได้เน้นให้อีกนะครับ03เน้นไป01 02ออก03นะครับพี่ๆมาแค่ตัววิ่งรูดเนาะนะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับ686กับ58อันนี้ไม่มีนะครับหลุดไปนะครับรอบ VIP มาแค่รอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเอาตัวเด่นไปวิ่งรูดนะครับผมส่วนจับคู่ก็อย่างที่บอกต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็ มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับผม ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับนะครับ ตัวเด่นในโค้งสุดท้าย ตัวเด่นในโค้งสุดท้ายวันนี้ผมยังชอบตัวเดิมเมื่อวานนี้อยู่นะครับพี่ๆ ตัวเด่นผมให้ไปที่0นะครับแล้วก็5สายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่5นะครับ ส่วนรอบนี้ผมจะเน้นไปในรอบ พิเศษนะครับ รอบพิเศษ ลองรอบปกตินะครับก็คือ เน้นไปในรอบพิเศษลองรอบปกตินะครับ ส่วนจับคู่เด่น0นะครับก็จะมี02 04 06 07 นะครับ ส่วนเด่น 5 ก็จะมี 51 52 56 แล้วก็ 57 นะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับที่ผมจะเน้นให้ ก็จะเน้นให้ใน 4 คู่นะครับ ก็จะมีนะครับพี่ๆ 02 06 57 แล้วก็ 52 นะครับ ถ้าใครชอบ 05 50 ก็อย่าลืมจับคู่นะครับ ผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับ 50 ส่วนรอบ ในส่วนเลข 3 ตัวนะครับ เลข 3 ตัวหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่ 9 นะครับพี่ๆให้ไปที่ 9 นะครับ ผมก็จะเป็นนะครับ 906 952 นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ อย่างที่บอกนะครับ ชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับ ตัวเลขไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับพี่ๆสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ แค่พี่ๆเข้ามารับชมนะครับ ให้กำลังใจนะครับ แค่นี้แอดก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้แนวทางที่ผมให้ไปวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเม็ดเดียวหรือว่าในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้มาในตัวเน้นนะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนมีโชคกันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ